นั่นโลละ65โลดู
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดไทนะครับ เป็นตลาดค้าส่งผลไม้ผักนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
เออ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โซนของผักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าราคาแต่ละอย่างมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ
จะพอ
อันนี้ถุง80 บาทจ้า80 บาทพอ 70ได้ไหมอ่ะ ได้จ้ะ เอาถุง
สินค้าที่นี่ก็มีการต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ บางร้านแม่ค้าก็น่ารักนะครับลดให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เดินชมกันต่อนะครับ ยาวๆไปครับ ใครจะซื้อไปขายนะครับ หรือว่าไปประกอบอาหารนะครับ มาที่นี่จบเลยนะครับ มีทุกอย่างทุกสิ่งที่ต้องการนะครับ
100 กว่าบาท
ใช่
มันกำละ10 บาท10 บาท
เออ
ราคาอยู่ ผมลูกละหลายบาทเหมือนกันนะ
อืม
ไปจะราคาดีเพราะหน้าฝนคนปลูกไม่ได้ใช่ไหมหน้าแล้งคนปลูกได้ดี
ใช่ ใช่
หน้าฝนเนี่ยคนมันปลูกไม่ค่อยได้มันก็จะมีราคา เลือกเอาลูก
ผักขายส่งนะครับ เยอะมากเลยที่นี่ ที่นี่ก็เป็นตลาดไทนะครับ เป็นตลาดขาย ตรงนี้เป็นโซนขายส่งนะครับ ขายส่งผัก เนี่ยแตงกวาที่นี่5 โล 130 บาทนะครับ
5 โลนะ
เนี่ยบางถุงก็ 150 บาท
ได้เนาะ โลละ5 โล5 โล
ถูก นี่กิโลละ60ถั่วฝักยาว60 บาท เนี่ยร้านนี้เขาก็ขายแตงนะครับ ขายแตงขาย หลายๆอย่าง
ลูกใหญ่
มะเขือนะครับ มะเขือก็มี
ลองท่านทดสอบ
เนี่ย
นี่ได้เต็มตะกร้าแล้ว
ต้องถูกกว่ารถ สรุปว่ามันหัวมะพร้าวหน่อไม้
เออ
ไปหน่อไม้ลูก
สตอภาคใต้ก็มีนะครับ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็น ของภาคใต้นะครับมีลูกเนียงด้วย มีสตอ ร้านนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ที่ปอกเสร็จแล้ว
น้อยดีกว่า
มีทุกอย่างนะครับที่นี่ที่ตลาดไทย
เป็นไหม
ขนมปังก็มีนะครับปลาท่องโกขนมปัง
อันนี้ไง
ปลาทู2 ตัว 25 บาท 70 บาทแล้วแต่เกรดแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนปลาทูทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นปลาทูจัมโบ้นะครับ2 ตัว 200โซนนี้ก็จะเป็นพวกปลาสดนะครับมีปลาช่อนปลาดุก มีหลายราคานะครับแล้วแต่ใช้ มีปลาช่อนโลละ75 85นะครับ แต่บางร้านเขาก็กลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 10:30 นะครับ บางร้านเขาก็กลับไปแล้วนะครับ หอยแมลงภู่นะครับกิโลละ30 บาท ตัวใหญ่ๆนะครับฝั่งนี้25 บาทนะครับ มันอ้าแล้วมันตายแล้วใช่
แต่ มันตายแล้ว คุณว่าคนเอาไปน็อกขายก็ได้เนาะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวมันออกง่ายจังเลย <laughs> มันออกง่าย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมึกนะครับโลละ200 180 บาท100 บาท
มันราคาเดียวกันมันบ่
อันนี้โลละ80 บาท อันนี้90 บาท
อันนี้กับอันนี้ราคาเดียวกันไหมเนี่ย
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้
อันนี้220 บาท
น้อยอยู่ไหม
แล้วก็เอาไปอีกโลนึงกี่ล่ะ
เอาผสมกันนะ
เอาอีกโลนึงนั่น
เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นวลๆเนี่ย ไอ้ยาวนี้เอาใส่
หนวดยาวๆนะ แพรพิยะพารวยนะครับ
น่าจะอันนี้ละมั้งที่ว่าเขาเอาหนวดพูดถึงหนวดอันนี้มากกว่า
ไม่ใช่ ตอนนี้จะเป็นตัวขายเลย ว่าจะกิน
โซนนี้ก็เป็นโซนที่ขายเนื้อขายไก่นะครับ เนื้อโลละ120 บาท แหล่งขายส่งเนื้อขายส่งหมูนะครับ ตลาดไทนะครับ ข้างในเขาก็กำลังแล่เนื้อแล่หมูอยู่นะครับ ที่นี่ถูกนะครับ โลไม่เท่าไหร่ โล 25 บาท
โล25 บาท
แก้มหมู95 บาท เศษเล็ก เศษเล็ก90 บาท อันนี้จะเป็นพวกเครื่องในต้ม กระดูกแก้ว ปอด20 บาท หน้ากาก อะไรคือหน้ากาก หน้ากากเกรด A โลละ58 บาท อ๋อหัวหมูนะครับ อันนี้เป็นหัวหมูนะครับ อันนี้เนื้อหมูหมดเลยนะครับโครงอ่อนโลละ100สันใน120คอหมู169 บาท
ไม่ใช่มั้ยใช่ไหมเออนะ
ไม่หรอกไก่ตามสายพันธุ์
อันนี้ไก่บ้าง
ตัวเท่าไหร่
ไก่บ้านนี่ โลละ130
130 บาท ไก่บ้าน 130 บาท
อันนี้มันรวมเครื่องในไหมหรือว่าไก่อย่างเดียว
อันนี้ข้างในไม่มีเรา
ไก่ย่างตัวละ85 บาท
ไว้นะเราใส่ข้างในให้หมดครบไปย่าง อันนี้โลละ65 บาท แบบนี้นะโลละ65 บาท อันนี้เป็น
อันนี้โลละ65 บาท ตัวหนึ่งก็โลกว่าๆนะครับ ถือว่าถูกนะครับ ถูกมากเลยนะครับที่นี่
ตัวหนึ่งประมาณ
โซนนี้จะเป็นโซนเปิดใหม่นะครับ ห้องติดแอร์อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยก็ย้ายมาจากฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง ที่ขายผักขายอะไรนะครับ เนื้อบด โลละ200 170 บาท เนื้อเส้น200 บาท โลละ100เครื่องในผ้าขี้ริ้ว โลละ100 บาท นี่นะครับไปต้มแซ่บนะครับ ต้มยำต้มแซ่บ โลละ100นะครับ โอมาซาริส คือลิ้นวัวน่าจะเป็นลิ้นนะครับ กิโลละ200 บาท
นั่นลิ้นมัน
เนี่ยลิ้นวัวนะครับ
นี่ก็ถูกไง
อันนี้ลิ้นมันเนาะ
ลิ้นมันนี่
เออใช่ลิ้น
นี่
นี่ครับเขาจะมีรถรับส่งให้ฟรีนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นโซนที่จอดรถข้างหน้านะครับสะดวกสบายนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรถรับส่งนะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ